เกมโดนไป6โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูไม่มี skill สู้แล้วเนี่ยกูสิ ไอ้เหี้ยแล้วเขายืนอยู่ตรงกลางอะ <coughs> ตาย12เอาฉี่เอาหน่อยดิ เฮ้ย อะไรปะเนี่ย เริ่มมีกินแล้วนะ เอ้าผมลืมใช้
ของฟาร์มไอ้เหี้ยไม่วางไม่ฟาร์มช้า
สี่เลยวะ รอดได้ไงวะ
หนูทำไมวะเสียดายว่ะมันจะสตันเลย นี่แหละเอาชัวร์ไปให้มันเป็นนิสัย อะไรอ่ะขี่โดนสองตัวแล้วไอ้เหี้ยนี่ขี่บัฟมาด้วยมึงเล่นทำตัวเนื้อมาเลยโอ้โห ชิบหาย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เล่น damage อะไรก็นี่เลย ของล่าง
ใช้อันติ
นี่สีบัฟมามึงเล่นกันเหมือนเนิร์ฟเลยที่หายถึงเสียทีตายทีละตัวเลย โอ้โหกูเลยเชื่อเลยเยอะ
กูไม่มี skill สู้แล้วเนี่ย
ไม่บวกอะพี่แยกดันเลยสภาพนี้บวกไปแพ้แพ้เงินแม่งนำแล้ว เล่นได้ปะวะพี่มาปิด
เยี่ยปิด
พุ่มพี่ผมอยู่ในพุ่ม
โอ้โหเอสเจ06ไอ้เหี้ยกูกดเจอไดมอนด์ปะเนี่ยโหไดมอนด์ยังได้ดีกว่านี้เยอะ กูจะรั่ว เอาละแต่เขาไม่เล่นวะ เตรียมรายงานเลยครับ ลองไปช่วย โหไอ้เหี้ยสามว่ะ
ป้อมเลย
กูจะรั่วไอ้เหี้ยโหเสียมาแหลกภายใน7 นาทีขาหลุดด้วย เฮ้ยได้ double kill แล้วไอ้เหี้ย โหดีใจด้วย เฮ้ยถ้ามันไม่ตายเยอะนะกูบอกเลยเกมไม่ขนาดนี้หรอกเหี้ยตายเอาดาว ทีไม่มีเหี้ยอะไร บวกแล้วเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห ทีมนี้อ่ะพี่
เลยได้อีกเชื่อกูเลยเชื่อกูว่าเลยได้อีก
ของกำลังไปพี่
โอ้โหเอ็กซ์คิวไอ้เหี้ย
ไม่เป็นเท่าไหร่หรอกคนยืนเต็มเลยพี่ไม่ขายขนาดนี้ ไอ้เหี้ยกด skill ไม่ค่อยโดนนะพอปรับมาใหม่ ปรับปุ่ม skill ใหม่เวลานาคอสกดไม่ค่อยโดนเลย แต่พี่โยกดันให้ถอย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 เรียบร้อยปล่อยเลยปล่อยเลย ดันได้อยู่มั้งใจเย็นให้ skill เคลียร์ไป ไอ้เหี้ยหน้าจอโทรศัพท์โคตรมันเลยมือกูไหนไหน
เอาดิสี่บวกดิ
ถอยถอย มึงยังเดินเข้าไปอีกเห็นเขาโผล่มา
Hello, motherfucker.
โอ้โหไอ้เหี้ยกู หนักเลยสัตว์เอ้ยไม่เห็นในพุ่ม หืมเจ็บ
ยังไงยังไงปุ๊บพลิกโอ้โหพลิกต่อยฟรีโอ้โหบอกเรียนเหมือนเรียนมาจริงไอ้สัตว์พลิกไปต่อยไอ้เหี้ยแล้วเขายิง
<laughs>
เดี๋ยวสีตรงนี้แล้วปวดหัวเลยครับ ลงมาดิลงมาดิเพื่อนผมไม่ใช่เพื่อนวะสัตว์ ไอ้เหี้ยโทรศัพท์โอ้โหนิ้วทำไมเหงื่อพี่ออกเยอะวะกูป่วยไงสัตว์เฮ้ยยังไม่กลับอีกโอ้โหชิบหายแล้ว ถอยถอย ถอยถอย ถอยนะถอยนะมันให้มันลงมาเก็บ ถอยนะถอยนะจะบวกนะถอยนะ โคตรแตกไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยอย่าตายเว้ย เอาพี่เพิ่งมาอีกทีนึงเล่นเปล่า ฮะ เล่นอะไรผมเล่นผมพักไปแล้วเพิ่งมา stream ใช่ ใช่ เอาแล้วยัดพี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบวกแล้ว
ชอบเดินไปไกลๆรถ
ผมไม่ตายได้ไงวะ ถอยถอยเล่นเล่นต่อหน้าไม่ได้เราต้องไอ้นี่เราอะต้องซูเล่นเอา stream ปกติยังอะไรพี่ ปกติแล้ว stream ปกติยังปกติแล้วปกติแล้วไม่กระตุกโอ้โหทีมเล็กเท่
เสียงไอโอเอโคตรชัดเลย
โอ้โหตันนานจังอะเฮ้ย
ไอ้นี่นะมันมี
โอ้โหไอ้เหี้ยกูก็ซื้อเคียวแล้วโอ้โหเสียดายจัด กูไม่รู้จะแบกพวกมึงยังไงวะไอ้สัสไอ้เหี้ยต้นเกมเล่นโอ้โหสี่
ตาย12เอาฉี่เอาหน่อยดิ
ตัดคลิปก่อน เล่นมาเข้ามาคนเดียวเล่นมัน ไอ้อย่าเพิ่ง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 ทำไว้ก่อน
ตายตายตาย
ตายแล้วบวกได้แล้วเพื่อนบวกได้แล้วเพื่อน เออไอ้สัตว์เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ เออเอาหน่อยดิไอ้สัตว์ เออไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ กูก็จะแพ้แล้วชิบหาย สวัสดีครับผมมาเพื่อเล่นเทนเขียนละเอาให้โหดจัดสักตัวสิ